พ่อแม่พี่น้องค่ะ สินจะคิดเป็น อี พี ที่สี่แล้วกันเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งเห็ดมาเบิ่งเห็ด โอ้ยเบิ่ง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 ค่ะเบิ่งแก้วค่ะ ตรงนี้เขาก็ยังน้อยนะเนี่ย นี่เบิ่ง โอ้ย เบิ่งค่ะเบิ่ง ว้าว สินเห็นแล้วสินเห็นแล้ว เบิ่งเบิ่ง โอ้โอ้หัก เบิ่งเบิ่งค่ะ อึ๊บโอ้ ขานะคะ อ้าวโธ่บ่คิดว่าฟังทางนี้สิมีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อ่า เพิ่นน่ะ เกิดเต็มเลย ตัวน้อยบ่ต้องเอาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ติ๊กตักติ๊กตัก ปื๊ดโถ มา อึ๊บ มาค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ฮู้ฮู้ อู้อุ้ยเห็นบ่คะเนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ยนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันด้วยพ่อพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ นะคะ อ่ะ นี่ค่ะ อุ๊บโอ้เห็นบ่เห็นบ่ นี่เห็นบ่คะนี่ ค่อยๆค่ะพ่อพี่น้องค่อยๆ นี่ แล้วก็ตัดขาเห็ดค่ะ อืม นี่ค่ะ ได้หนึ่งกองนะคะ สองกองนะคะ นี่ค่ะ จุ่มนี่แล้ว โอ้ มันขึ้นละ บ่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวสินตัดขาเห็ดก่อนเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ตะปุ่มตะปิ่มแบบนี้ก็ปล่อยเขาเกิดไปเด้อค่ะพ่อพี่น้อง เราอย่าไปจับของเพิ่นเด้อ อย่าไปจับจั่งซี้ค่ะ เขาสิบ่เกิดเลยเด้อค่ะ อ่ะ ตัดขาเห็ดกันค่ะพ่อพี่น้อง อี พี นี้ก็เก็บไปนำ ตัดขาเห็ดไปนำเนาะ เห็นบ่คะ นี่ นู่นนู่นนู่น นี่ นี่ นี่ค่ะ ไว้เขาเกิดเนาะ ไอ้มาทางนี้ว่าสิมาหาเห็ดเผิ้งหวานนำเด้อค่ะพ่อพี่น้อง แต่ว่าเห็ดเผิ้งหวานบ่มีค่ะ บ่ บ่ทันได้เห็นเด้อค่ะพ่อพี่น้อง เห็นแต่เห็ดหมู่นี้ล่ะค่ะ สิงก็เลยแยก อี พี เอาค่ะ เป็น อี พี อี พี ไปนะคะ สิได้บ่ต้องเบื่อกันเนาะ สิได้บ่ต้องแบบเบิ่งคลิปยาวๆจั่งซี้นะค่ะ เก็บสั้นๆไป เก็บเทื่อละจุ่มไปค่ะ จุ่มละ อี พี ค่ะพ่อพี่น้อง ตรวจสอบความเรียบร้อย ไป สิมาตัดขาเห็ดสิก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ บ่ให้มันถึงเห็ดไอ้ตัวอื่นเนาะ ตัดตรงนี้ค่ะ เขาสิได้มีเชื้อเกิดหม้องนี้นำเนาะค่ะเนาะ มีเชื้อเกิดหม้องนี้ต่อไปนะคะ อยู่นี่เห็ดนี่เยอะ เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ซิงก็รู้สึกว่ามันเยอะ อ่า บ่ค่อยมีไอ้ขี้ดินปานใดตัวนี้ นี่หลายๆพี่รวมกันก็ได้ประมาณนี้ค่ะพ่อพี่น้อง